ไปดูเชียงรายครับเล่นในบ้านเจอกับอาร์มี่เดี๋ยวดูเรนันมาเคสจ่ายตรงนี้ครับโอ้โหเด็ดจริงๆครับอาสมสาวซัดเข้าไปให้เชียงรายนำ 1-0
และแนวรับของอาร์มี่จังหวะนี้ไม่คิดนะครับว่าจะมีผู้เล่นอยู่ด้านหลัง
คือเซนเตอร์น่าจะเผลอไปสักนิดแหละครับตรงนี้ครับ
เนี่ยฮะ คือเจ้าตัวลืมมองไปว่า มีอัสซัมเซามาด้านหลังและผวาเลยครับ
โดยเฉพาะแบ็คขวานะครับตรงนี้ไม่เหลือบไว้ก่อน แล้วเอาเซนเตอร์ก็ยิงดีมากวันนี้ครับยิงประตูได้ดีมาก
ครับ ช่วงฮอตสุดๆเหมือนกันครับของอาสมเสานะครับ
คือ แหมเกือบลื่นนะครับถ้าลื่นนี่แฟนๆได้เฮแล้วครับ
เชียงรายลุยต่อครับแล้วดูวางเท้าใส่ตรงนี้ครับ บอลตรงตัวสราวุธกองลาบ
เหมือนไปบดๆนะครับ
ครับ
สังเกตยากนะขุดเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวดูนะครับดูเที่ยว <laughs> ถ้าไปเห็นดูนะครับเตะขุดที่ยากครับตรงนี้นั่นแหละครับ
โชคลาภไหมครับ
หรือเจ้าตัวพยายามจะเหมือนจะชิปหรือเปล่าครับคุณเบีย่ร์กุลนะ
ใช ใช่ครับใช่ครับพยายามจะชิปนะใช่ครับแต่ไปเตะใต้บอลมากเกินไป
เนี่ยฮะ โอ้แต่ มันใกล้มากเลยนะฮะ
ไปโดนยาก
ครับ
แล้วแบบ
ยาก
แล้วนี่โอกาสเพื่อจะแต่พอตัวซ้ำก็ล้ำหน้าแล้วครับตัวซ้ำก็ล้ำหน้าแล้วครับ
เป็นเรนานมาเกส
แซงเป็น 2-0 ไม่ได้ครับ นำเป็น 2-0 ไม่ได้ขออภัยครับโอกาสของอาร์มี่เพิ่งจะได้โต้ขึ้นมาครับไปขึ้นริมเส้นทางซ้ายครับเออร์เนสโต ยิงยัดคือยิงหนึ่งผ่านเข้ามาครับแล้วบอลมาโดนเฟร่าเข้าประตูตัวเองครับ อาร์มี่ตีเสมอเป็น 1-1
คือเชียงรายก็มีจังหวะโชคร้ายแบบนี้หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ก็เป็นโชคดีของอาร์มี่ด้วยฮะจังหวะนี้
ครับ
กองหน้ายังยิงไม่ได้แบบนี้เลยนะครับตรงนี้
เนี่ยครับเจ้าตัวพยายามจะเตะโอ้โหแล้ว
โอ้โห มันปลิ้นครับบอลมันปลิ้น
เหมือนผิดเหลี่ยม
เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของเฟเรรานะครับเซนเตอร์ของเชียงราย
ตอนเนสโต้นี่ยิ่งเล่นตำแหน่งเขายิ่งดีนะครับคุณเปียกุล
เขาลงบ่อยครับความชำนาญเกิดขึ้นทันทีครับ
ใช่ครับ มาอยู่กับอาร์มี่แล้วยึดตัวจริงได้นะครับ ก็เสมอกัน 1-1 ครับเชียงรายลุยครับขึ้นริมเส้นทางซ้ายเปิดยัดมาบอลตัวแรกวืดแล้วได้ชาร์จครับเสาแรกสลาวุธยังปัดได้ครับ น่าจะเป็นพิชิตพงศ์
ให้จิตพงษ์ใช่ครับสะดุ้งอะไรแบบนี้สะดุ้ง
อย่างไวนะครับปฏิกิริยา
ครับ คนเปิดเป็นคาซูกิ ชัยวัฒน์นาคเอี่ยมก็หวดทิ้งไปได้ครับ บอลของอาร์มี่โต้สนุกครับทางซ้ายริมเส้นทางซ้ายขึ้นมาแล้วจังหวะใส่ตรงนี้ครับ กดเต็ม
โอ้โหเจ้าตัวนี้มั่นใจมากครับจังหวะนี้
ๆครับ เป็นซ้ายของดาวุฒนินเขตนะครับ ครึ่งหลังแล้วครับจังหวะปั่นฟรีคิกโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มอุตลุดเลยครับสราวุธกองลาบ
เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทั้งสองทีมเนี่ยเปิดเกมเข้าแรกกันเลย
อาซึมซาวปั่นบ้างครับระยะมันใกล้ครับ บอลข้ามขา ช่วงท้ายเกมครับโค้ชโจก็ลุ้นหนักเลยครับ สุดท้ายจบ 1-1 ครับแบ่งกันไปทีมละแต้มนะครับ